ลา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  จะขับรถเล่นดีกว่านะ โอ้ยกูขับรถลงอีกแล้วนะนี่ เดี๋ยวนะ แม่ครับผมขับรถล้ม แม่ผมขับรถล้มครับ แม่ ผมขับรถล้มมึงได้ยินไหมเนี่ยผมถาม เนี่ยผมขับรถล้ม เฮ้ย เจอน้ำเบลว่ะ โคตรหยิบด้วยกันโอ้หนักจัง สงสัยทำไม ออกกำลังกายแล้วล่ะ ไหนลองยกสิ อู้ ออกกำลังกายดีกว่า หนัก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ที วี YouTube ผ่าทางนะครับทุกคน อันนี้รู้ไหมหมวกกันน็อกอะไร ฮะ รู้ไหมหมวกกันน็อกอะไร ฮะหมวกกันน็อกอะไร หมวกกันน็อก แทนแทนแทนรถคันนี้นี่เอง ส่วนคันนี้ของพ่อผมส่วนคันนี้ของน้องผมนะ แน่จริง นะ บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้แหละเออ ก็เป็นประมาณนี้แหละนะ บ้านจะดูรกๆหน่อยไม่มีใครเก็บทำความสะอาดเนาะ ใช่ไหมไม่มีใครทำความสะอาดเลย เดี๋ยวมีน้องมดไต่ได้ไงนะ นั่นนะน้องมด เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะน้องมด เห็นไหม น่าจะไม่เห็นนะ เดี๋ยว ซูมให้ดูใกล้ๆเลย น้องมดไปไหนแล้ว อืม น้องมดหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นน้องมดเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ย นั่นแหละคือ น้องมดตัวจิ๋ว นั่นแหละ ผม พาไปดู อย่างอื่นมั่ง อย่างอื่นก็จะเป็น รถแต่งนะครับทุกคนเนี่ยล้อก็จะเป็นแบบนี้ ชิ้นส่วนผมก็เอาลงต่ำหมดเลยนะล้อหลังก็เหมือนกัน เราเสียงมาด้วยนะ คันก็จะ ประมาณนี้เลย สมจริงมาก เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์ สามคัน คันนี้ก็จะเป็นของแม่เรานะ ส่วนคันนี้ของพี่มด ส่วนคันนี้ของพี่เก๋ ส่วนคันนั้นของ พี่ เก๋เหมือนกัน อันนี้ก็ของพ่อเรานะ นั่นแหละนะ อันนั้นรถพี่นุ้ยนั่นน่ะคันสีฟ้าๆเห็นไหมนู่นอยู่นู่น อันน่ะ อันนี้รถจักรยานน้องเรา อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ดิกนะ อันนั้นมีรถไถด้วยก็ของพ่อเราเหมือนกัน แบบนี้เลย นะ